ได้เนาะไปเนาะสามารถพยักรุณเลยสิ นะ อ้าว12 มิถุนาครับ ไปดูให้กำลังใจหนึ่งขบวนครับมวยฟรีพี่น้องช่องเม็ก12 มิถุนาเด้อ มุทิตาจิตพระอาจารย์สินทรัพย์นะหลวงตาสินทรัพย์3 ยกกับบนเวที 2,000 รุ่นใหญ่ แต่ดูแล้วก็ใหม่ทั้งคู่นะแม่นบ่ล่ะ น้ำเงินนี่ไม่แท้แต่แดงนี่ก็อ้าวสิกูอ่ะ ทีมงานเสียล้าน เบิ้งเบิ้ง
โอ้โหเอาแล้วครับ3 ยก
โอ้ยโอ้ย จะช้าอยู่ใหญ่โอ้ย ลูกใหญ่ลูกใหญ่ ระหว่างไทยกับเทศครับ ไทยนี่ก็คือแดงละ
วันนี้ทีมงานดาวรุ่งน้องรับคาครับอาจารย์บอยเบญจรัตน์
แสนร้ายสิฟ้าแดง
คาทาเพชรเสียงภูทรโอ้ยครบทุกรถครบทุกรถ
น้ำเงินก็จูเลียนจากออสเตรเลีย ยกที่หนึ่ง 3 ยกครับค่าน้ำมันรถ 2,000 แสนร้ายสิทธิ์ออสแดงน้ำเงิน จูเลียนสิทธิ์หนึ่งอุบล ยกที่หนึ่ง ราวันราวัน โอ้ยอาจารย์หน่อยอาจารย์หน่อย แม่ เจอคู่นี้นี่กรรมการของเราเล็กไม่ถนัดใจเลย
ยกแรกครับ
แดงนี่ไทยน้ำเงินนี่เทศ
โอ้ฝรั่งเป็นมวยครับฝรั่งเป็นมวย
เฮ้ย ออสเตรเลียออสเตรเลีย พักก่อนครับ เขาก็เรียนรู้มวยไทย น้องเฮงนี่ก็ล่าสุดเพิ่งชนะมานะนี่ ยินดีกับหลานด้วยนะฉลองกันหรือยังหนึ่งอุบล ฉลองดูซะเหลือเกินช่วงนี้ อาจารย์สัจจาเนี่ยป๋าอ่อนเนี่ย สารวัตรโรงงานช่อสัตวันนั่นได้เขี้ยวหรือยัง นั่งปวดหัวอยู่บ่ ไปเอาบุญบังไฟทั้งฟังนำคุณก็บอกเอาตะกะแตนมาฝากแม่กระบอกมา นักมวยหน่อยไปเป็นยังไงล่ะ วินเนอร์ไฟเตอร์สีดีเจจอยได้เขาบอกง่ายค่ายล่ะ พอไว้ส่งเขาใหญ่ค่ายมาสีดีเจจอยได้ ใช่อาจารย์เหลืองผู้บทเรียนเชียมหน่อยก็จะเป็นสีดีเจจอยกันนะ สีดีเจจอยนี่ตอนนี้เอาแต่ที่สองไปก่อน อ้าว อาลีชัยเนาะอะไรอาลีชัยรักนอน นอนปุ๊บพอเตือนแล้วลูกสาวบอกง้อแง่เราจะกูต่อสู้อาลีชัยรักว่าต้องแต่งตัวนะ ตัดออกไปนะคะตัดออกไปคู่ของอาลีชัยรักจอมราชันรับทราบ อย่ากระทาเพชรรับทราบนะเอา ราวทู ยกสองยกสอง แสนร้าย
ยกที่สองครับ
จูเลียน ไฟยกไฟยกครับไฟยก
โอ้โหดูครับ ฝรั่งเอ้ยศอก เอา
เอาโอ้ย
ศอกคืน
ว่าแล้วว่าแล้ว
โอ้ยซ้าย
โอ้ยโอ้ย
ศอก
แสน แสนร้าย แสบ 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 แสบ
โอ้
แสนร้ายแสนร้ายเลย
ย
โอ้ยจูเลียน โอ้ยเอาละ เอาละจังหยังเป็น้หยัง
โอ ยศอกศอก
เป็นหยังเลยพี่น้อง
เอา
ยังเป็นหยังเลยรุ่นนี้มาเนี่ยเอา
เอา ไทยไม่กลัวฝรั่งไม่กลัวครับพี่จอยครับ
เอา
ศอกเจอศอก
ให้มันรู้กันไปเลยให้มันรู้กันไปเลย
ศอก เข่าแล้วตอนนี้เข่าแล้วเข่าแล้ว
แสนร้ายนี่แดง น้ำเงินจูเลียนโอ้โห ไทยกับเทศไทยกับเทศ
โอ้ของจริงของจริงของจริง
โอ้โห
ของจริง
โอ้ใจดีทั้งคู่ใจดีทั้งคู่ สามยกสามยก
โอ้โหแข้งขวาครับฝรั่งครับ โอ้
โอ้ย
ย โอ้ย จัดไป
ยกสอง
จัดไป
โอ้กลายเป็น มวยที่ได้ ลุ้นได้เชียร์เฉยเลยคู่นี้
โอ้สุดๆครับตอนนี้ครับดาวรุ่งหนองพับพา
โอ้ย เอ้ย สอง สอง โอ้ย โอ้ย
ยังไม่แตกยังไม่แตกยังไม่แตก
โอ้ แสนร้ายจูเลียน ยกสอง อ้าว
โอ้ยแข้งขวา
มีใจสู้ด้วยกันทั้งคู่ มากัน3 ยก3 ยกตอนนี้ยก3โอ้
ไอ้เจ้าแสนร้ายนี่มันทะเลาะดีนะ
โอ้ย โอ้ยสองยกผ่านไป โอ
ไอ้ฝรั่ง้นี่มันโดนเตะโดนศอกมันชอบครับ
ย
มันยิ้มเว้ย โดนศอกโดนเข่าโดนแข้งมันยิ้มครับ มวยซาดิสครับวันนี้ต้องยอมรับครับ
สามยก ขอบคุณทีมงานทั้งสองฝั่งนะคะเนี่ยเอาเจอกันเนี่ย โอ้ เหลืออีกหนึ่งยก
นี่ครับ นัดต่อไปนี่ต้องมีแน่นอนครับดาวรุ่งหนองทับคา ต้องมี แดงนี่แสนลายสิทธิ์ครูอัดครับจากสำโรงอุบล
เสือใหญ่เอาว่าของเจอครับของบอกได้ว่าเสือข้ามเจ้า เอาว่าเขามีหลายรุ่นอยู่
ลูกศิษย์ของ อาจารย์หนึ่งอุบลครับ ยอดมวยไทย โปรโมเตอร์มหาชนทรงชัยรัตนสุวรรณนะครับหนึ่งอุบล
เข็มขัด 6 เส้นเข็มขัด6 เส้น
หนึ่งอุบลสิทธิ์เลิศชัยครับ จบเป๋
มา
ยกสุดท้ายครับ
ยกสุดท้าย ยกสุดท้ายแสนล้านจูเลียน โอ้ย
โอ้โหจูเลียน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  โอ้โห โอ้ไม่รู้ว่าใครโดนใครเลยครับ
อ๋อ
เอา
นี่
อุ้ยอุ้ย อุ้ย เอาศอกขวาเข่า มันเหลือเกินมันเหลือเกิน มันเหลือเกินมันเหลือเกิน
สุดท้ายสุดท้าย
โอ้ย อัดกัน
จูเลียน
อัดกัน โอ้ยแข้งขวา
จูเลียนสู้ สู้ โอ้ย ไม่มีใครยอมใคร หัวใจนายแน่ โอ้ หัวใจนายแน่มากทั้งคู่
แดงมีเข่าน้ำเงินมีแข้งขวาครับ
โอ้ ใจดีทั้งคู่ใจดีทั้งคู่
โอ้ โห แม่พอแกโดนจ่อนี่ ไม่เอาครับไม่ชอบเข่าครับน้ำเงินไม่ชอบเข่า เอาดูนอกดูนอกครับแข้งขวา มีไหม จูเลียตจูเลียตจูเลียต
แสนร้ายแสนร้ายแดงจูเลียนน้ำมัน
จูเลียต ระยะประชิดครับ โอ้โห
เหลือยกไหลยกสุดท้าย เอ้ย
หมดยกสุดท้ายหมดยกสุดท้าย
จบจบจบโอ
นี่ครับส้ปิริตสปิริต
นี่สปิริตครับสปิริตโอ้ ชื่นชมชื่นชมหัวใจโอ้สุดยอดสุดยอดไม่ว่าจะเป็นแสนร้ายหรือว่าจูเลียนครับ
โอ้จูเลียนนี่มันยาวดีเห้ลือเกินครับ
โอ ยทำดีอีหลีพี่น้อง
จูเลียนนี่มันยาวดีเหลือเกิน
อ๋อนี่ อ้าว โอเค ยินดีกับแสนลายครับให้กำลังใจจูเลียนครับ
โอ้ มุมแดงมุมแดงอ้าวส่งแขกส่งแขกอาจารย์หนึ่งอุบล
ทำดีทำดี ว่าตัว เห็นบ่ละใหญ่ๆบ่กล้าสู้กับเขา